เอ๋ยไอ้คำน้องให้เจ้าไปครองอายบนสวรรค์
ผ่ามาเด้อเพิ่นก็พันได้แต่กาไปนาอยู่เดีย ท่านเมื่อนี้ให้เป็นสิ่งอำนวยชัยเพื่อให้ผู้เฒ่าตายไปตั้งจะเข้าปังกีคุณพ่อบ่ละกาเราก็ตายจะเข้าคนจึงเอาบุญหนุนซ้องเป็นประสงค์ทรงให้ผู้ตายเรียกได้รับบุญในเด้อคุณพ่อบ่ละกา
สวัสดีครับแฟนๆหนังกลางแปลงทุกท่านนะครับ วันนี้ทางช่องรวมเรื่องราวหนังกลางแปลงของเรานะครับก็มีผลงานของหน่วยหนังกลางแปลงหน่วยใหญ่ๆนะครับ หน่วยนี้ก็อยู่ที่จังหวัดบึงกาฬนะครับ แฟนๆหนังกลางแปลงในเขตบึงกาฬก็ดีจังหวัดหนองคายก็ดีนะครับที่อยู่ในแถบนั้นนะครับ คงจะเคยได้ดูแล้วก็ได้สัมผัสกับผลงานกันมาบ้างแล้วนะครับ วันนี้ก็ เป็นการแนะนำหน่วยนะครับหรือการรีวิวคร่าวๆนะครับจากทางช่องเรานะครับ สำหรับข้อมูล ภาพและก็คลิปวิดีโอในวันนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณครับทางเจ้าของหน่วย ซุปเปอร์ปูภาพยนตร์นะครับอำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬนะครับ ซึ่งหน่วยหนังกลางแปลงซุปเปอร์ปูนี้ก็เป็น หน่วยหนังกลางแปลงขนาด ใหญ่อีกหน่วยหนึ่งนะครับ ที่อยู่ในเขตบึงกาฬนะครับ เท่าที่ผมได้ติดตามทาง Facebook นะครับมาหลายเดือนแล้วนะครับ ก็ยังไม่ได้ทำคลิปรีวิว หน่วยหนังซุปเปอร์ปูภาพยนตร์นี้นะครับ ซึ่งวันนี้ทางช่องก็ได้รวบรวม ภาพสวยๆนะครับแล้วก็คลิป แจ่มๆนะครับ ซึ่งก็เปิดตัวมาแล้วนะครับเป็น คลิป การฉายบางส่วนแล้วก็ ภาพเสียงเพลงนะครับ ซึ่งแฟนๆ FC นะครับที่อยู่ในพื้นที่บึงกาฬนะครับ ที่ได้ชมผลงานของซุปเปอร์ปูภาพยนตร์สดๆนะครับก็รายงานหน่อยนะครับว่าผลงานหน่วยหนังหน่วยนี้เป็นเช่นไรบ้างนะครับ ซึ่งหน่วยซุปเปอร์ปูนี้ก็รับจัดฉายภาพยนตร์นะครับ ไปฉายในทุกสถานที่นะครับไม่มีเลือกสถานที่นะครับ เพราะว่าบางทีผมก็เห็นมีการฉายในป่ารกๆนะครับเช่นป่ายางพารานะครับ หรือเป็นการ พับจอฉายนะครับบริเวณที่แคบๆนะครับถึงขนาดพับจอฉายนะครับก็ยังทับสำหรับซุปเปอร์ปูภาพยนตร์นี้นะครับ นับว่าเป็นหน่วยหนังกลางแปลงอีกหน่วยนะครับมืออาชีพจริงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการตั้งจอก็สวยตึงทุกมุมมองนะครับเครื่องเสียงระบบเสียงก็ดีนะครับ นอกจากนี้ซุปเปอร์ปูก็ยังมีงานรับเครื่องเสียงเป็นเครื่องไฟด้วยนะครับ แฟนๆ FC นะครับที่อยากจะ ได้หนังกลางแปลงแจ่มๆนะครับภาพชัดๆเสียงดีๆนะครับก็ติดต่อซุปเปอร์ปูภาพยนตร์บึงกาฬกันได้เลยนะครับสำหรับเบอร์โทรติดต่อทางผมเองก็ทิ้งไว้ที่ใต้คลิปนะครับเลื่อนลงไปก็จะเจอนะครับ ก็ลองโทรไปสอบถามติดต่อว่าจ้างกันได้เลยนะครับ สำหรับในช่วงนี้ก็น่าจะฉายหนังกลางแปลงกันได้แล้วนะครับในหลายท้องที่ในประเทศไทยนะครับทางช่องเองก็ขอแสดงความยินดีกับเจ้าของหน่วยหนังกลางแปลงทุกท่านด้วยนะครับขอให้มีงานมีการเยอะๆนะครับหลังจากที่ซบเซาในช่วงโควิด -19 ผ่านไปเป็นปี 2 ปีแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวหนังกลางแปลงของเราในวันนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวหน่วยอะไร หรือเรื่องอะไรนั้นก็กดติดตามช่องน้อยๆของเราด้วยนะครับที่ทำแต่เรื่องราวหนังกลางแปลงเท่านั้นนะครับสำหรับในวันนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ